สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง อัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ เก้าสิบเจ็ด ออกจากแคว้นเจียมา ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga ด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อย มีคนช้า วิดพื้นเพิ่มอีกหนึ่งร้อยทวนคำสั่ง วิดพื้นเพิ่มอีกหนึ่งร้อยครั้ง ห้าร้อยสาม ห้าร้อยสี่ เออ ท่านมหามาตย์หน้ารัน นี่มันไม่ทารุณเกินไปหน่อยงั้นหรือครับ เฮ้อ ห้าร้อยห้า ห้าร้อยหก ห้าร้อยเจ็ด ทารุณงั้นหรือ แม้เป็นทหารแห่งแคว้นเจียมา แต่กลับกลายเป็นสุนัขรับใช้ให้แก่นิกายวิลลัน เพียงเพื่อผลประโยชน์เล็กน้อยเช่นนี้ พวกมันนับเป็นคนอัปยศของแคว้นเจียมายิ่งนัก หากข้าไม่ลงโทษพวกมันสถานหนัก พวกมันจะรู้สึกสำนึกงั้นหรือ พวกมันจะต้องทำตัวให้สมกับเป็นทหารของแคว้น ที่ท่านกล่าวมาล้วนถูกต้อง ข้าน้อยขอกระแทกไล้หนึ่งครั้ง นับหมื่นหมื่นครั้ง ฮึ ท่านพี่หน้าหลัน ช่างเป็นคนที่เข้มงวดต่อวินัยของทหารยิ่งนัก และตอนนี้พวกข้าก็รู้สึกเกลียดนิกายวินหลันเข้ากระดูกดำ ที่บังอาจกระทำเช่นนี้ อ่า เจ้าคงยังไม่รู้สินะ เอี้ยนยัน นางเต็มใจที่จะเข้าไปยังประตูแห่งความเป็นและความตาย ประตูแห่งความเป็นและความตาย เป็นประมีเพียงผู้ที่จะได้สืบทอดตำแหน่งประมุขนิกายวินหลัน คนต่อไปเท่านั้น จึงจะสามารถเข้าไปได้นี่ครับ ใช่ แล้วละ ประตูแห่งความเป็นความตายนั้น หากผู้มีคุณสมบัติไม่เพียงพอ เข้าไปแล้วก็อาจจะทำให้ถึง อาจจะทำให้ถึงผู้นั้นไม่มีชีวิตรอดกลับมาได้อีก เอี้ยนยัน เจ้าอย่าได้ผลีผลาญตัดสินใจเช่นนี้เลย ท่านปู่ ข้าตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจดีแล้วค่ะ ข้าเป็นเพียงผู้เดียวที่ได้สืบทอดตำแหน่ง ไม่ว่าข้า ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว ยังไงข้าก็ต้องเข้าประตูนี้อยู่ดี นี่เจ้าคิดว่าการตัดสินใจนี้ดีแล้วงั้นหรือ การจะเข้าประตูแห่งความยุติความเป็นความตาย อย่างเจ้าพลังลมปราณของเจ้า ยังต้องอยู่ในระดับนักพรต หากเจ้าเข้าไปตอนนี้ ก็มีแต่เพียงความตายรอเจ้าอยู่ข้างหน้า ข้ารู้สึกว่าหลังจากที่ข้าได้รับประสบการณ์ความรักเช่นนั้นมา ข้ารู้สึกสูญเสียเส้นทาง ที่จะทำให้ข้าสามารถพัฒนาไปในระดับต่อไปได้ นี่เป็นเพียงทางเดียวที่ข้าสามารถกลับสู่เส้นทางนั้นได้อีกครั้งหนึ่ง น่าหรันเอี้ยนหลันเป็นผู้ที่หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี มิใช่คนที่อ่อนแอดังเช่นตอนนี้หรอกนะคะ เพราะฉะนั้นท่านปู่ต้องเชื่อใจข้านะคะ ข้าจะกลับออกมาจากประตูเพื่อทำให้ท่านภูมิใจที่มีหลานเช่นข้าให้จงได้ค่ะ เอี่ยนหยัน ข้าไม่อยากจะเชื่อว่าหน้าหลันเอี้ยนหลันจะทำเช่นนั้น หากข้าไม่ระวังตัว เห็นทีข้าคงโดนนางไล่ตามทันเป็นแน่ เฮ้อ เป็นเพราะพวกมัน หลานข้าจึงทำเช่นนี้ หากหลานข้าเป็นอะไรขึ้นมา ข้าจะไปฝังพวกนิกายวินหลัน ทั้งเป็นเลยคอยดูเถอะ พวกท่านจะต่อกรกับพวกมันได้งั้นหรือครับ ศิษย์ของนิกายวินหลันมีมากหน้าหลายตา ทั้งยังเป็นพรรคอันดับหนึ่งแห่งแคว้นเจียมาอีก ไหนจะอวินซางที่มีพลังลมปราณระดับวีรชน หากพวกท่านปกป้องข้าเช่นนี้ ข้าเกรงว่าจะทำให้พวกท่านลำบาก ที่สาที่สร้างปัญหาให้แก่พวกท่านเช่นนี้ ชิ ข้าน่าจะเข้าควบคุมนิกายอวินหลัน เสียตั้งแต่แรก มิน่าปล่อยให้ไว้นานเช่นนี้เลย ใช่ ในช่วงร้อยปี นี้ เหตุที่นิกายวินหลันสามารถขึ้นมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งแห่งแคว้นเจียมาได้นั้น เป็นเพราะเหล่าศิษย์ของพวกมันแทรกซึมเข้ามายังหน่วยต่างๆในแคว้นมากมาย ในช่วงแรกก็ยังมีความสมดุลระหว่างพรรคต่างๆอยู่ แต่หลังจากที่อวินซางกลายเป็นยอดวีรชน พรรคต่างๆเริ่มทยอยออกจากแคว้นเจียมา เฮ้อ ทั้งที่ตอนนี้ พวกมันเหิมเกริม มิเกรงกลัวอำนาจของแคว้น ออกหมายจับโดยมิได้รับอนุญาตจากแคว้น แม้แต่เหล่าทหารของแคว้นยังบังอาจกระทำเช่นนี้ พวกมันช่างยโสโอหังยิ่งนัก และจากที่ข้าสังเกตตอนนี้ ข้าคิดว่าอวินซางคงสามารถควบคุมส่วนหนึ่งของแคว้นเจียมาได้แล้วเป็นแน่ หลังจากเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้ หน้าที่ของเจ้าก็มีเพียงเอาชีวิตรอดจากนิกายวินหลันให้ได้ เรื่องนั้นพวกข้าก็ได้เตรียมการเอาไว้แล้ว เจ้ารีบไปเปลี่ยนชุดเถอะ เปลี่ยนชุดงั้นเหรอครับ นี่เป็นชุดที่ข้าทำให้เจ้าเป็นพิเศษเลยนะ นี่มันชุดบ้าอะไรกันครับ ขออภัย ข้าหยิบชุดผิด อันนี้เป็นของเยี่ยเอ๋อของข้าน่ะ ตะเท่าติดหลาน เป็นไงล่ะ ฝีมือการตัดชุดของข้า โอ้ เท่ไปเลยครับท่านผู้อาวุโส เจ้าน่าจะมาเป็นหลานของข้านะ ช่างน่าเศร้ายิ่งนัก ท่านตัดชุดให้ข้าเพราะเหตุใดกัน แน่นอน พวกข้าจะสั่งส่งเจ้าไปยังสถานที่ปลอดภัย เจ้าจึงต้องแต่งตัวให้ดูดี นี่คือจดหมายแนะนำของเจ้า ยังไงล่ะ ข้า ฟามา ไหผัวตง มหาอำมาตย์หน้าหลัน ผู้อาวุโสระดับสูงแห่งแคว้นเจียมาทุกคนเขียนให้เจ้า จดหมายแนะนำตัว มันเป็นลายเซ็นรับรองของพวกข้าทุกคน อ่า สถานที่ที่พวกท่านเขียนจดหมายแนะนำให้แก่ข้านี่มัน ใช่แล้วละ มันเป็นสำนักที่จอมยุทธที่โด่งดังล้วน แต่จบมาจากที่นั่นทั้งสิ้น เออ แต่ว่ามัน นิกายวิลลันมิกล้ายื่นมือเข้าไปยุ่งภายในนั้นเป็นแน่ เออ ข้าอยากจะบอกว่า สำนักนี้มีผู้เข้าสอบเป็นจำนวนมาก แต่รับเฉพาะผู้ที่มีฝีมือโดดเด่นเหนือผู้อื่นเท่านั้น จริงๆแล้วนะครับ แม้แต่พวกเราจะเขียนจดหมายรับรองเช่นนี้ แต่เจ้าก็ยังไม่ได้เข้าสำนักโดยทันที จะต้องมีการสอบเข้าอยู่ดี เออ ฟังข้าก่อนนะครับ อย่างน้อย พวกข้าก็สามารถช่วยให้เจ้าสามารถเข้ารับสอบได้ เจ้าคงคิดจะยินดีที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าจอมยุทธสำนักเจียหนาน ฟังข้าก่อน ดูนี่สิครับ ข้าผ่านการทดสอบได้เข้าเป็นศิษย์ของสำนักเจียหนานตั้งแต่สองปีก่อนแล้วนะครับ เจ้าว่ายังไงนะ อเละอาจารย์สาวสวยของเจียหนานให้ข้าเข้าสำนักนานแล้วครับ ที่ข้ามาที่เขตพรมแดนก็เพื่อที่จะไปยังสำนักเจียหนานนี่แหละครับ ก่อนหน้านี้พวกข้าพร่ำไปเพื่อ ตาหน้าตาหน้าก็แก่ หมอจะรับเย็บไหมเนี่ย ฮ่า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 เช้าวันถัดมา เซียวเอี้ยน พวกข้าส่งเจ้าได้เพียงเท่านี้นะ จากตรงนี้ไปก็จะออกจากพรมแดนของแคว้นแล้ว เจ้าก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะ ในการเดินทางครั้งนี้ หนทางต่อจากนี้เต็มไปด้วยอันตราย พวกข้าจึงได้เตรียมแผนที่ไว้ให้แก่เจ้า ขอบคุณผู้อาวุโสทั้งสองมากครับ ส่งมือเจ้ามาสิ นี่เป็นข้อความที่ทุกคนฝากมาถึงเจ้า การฝึกฝนที่นั่นคงจะหนักไม่ใช่น้อย แต่เจ้าก็อย่าลืมฝึกทักษะในการปรุงยาล่ะ ฮึ ไอเด็กบ้า อย่าโดนตายตัดหน้าข้าไปซะก่อนล่ะ โลกภายนอกนั้น อำนาจของเงินเป็นสิ่งสำคัญ เจ้าต้องมีมันติดตัวไว้ด้วย เจ้าคือตัวแทนของเซียเชีย อย่าทำให้ข้าเสียชื่อเชียวล่ะ ทุกคน เสี่ยวเอี้ยน เดินทางโดยสวัสดิภาพ จึง ฟูพระเอกได้วิ่งไปนะครับ ตัดกลับมาที่นิกายอวิลลัน รายงานครับ ขณะนี้เสี่ยวเอี้ยนได้ออกจากแคว้นเจียมาแล้วครับ ยามเช้าเช่นนี้อากาศดีไม่ใช่น้อย ปล่อยมันไปก่อน ยังไงมันก็ต้องกลับมาที่นี่เป็นแน่ ตระกูลมันอยู่ที่นี่ เมื่อมันกลับมาแคว้นเจียมาเมื่อใด มันคือวันตายของมัน นายท่าน ข้ามีเรื่องรายงานครับ ว่ามา เจ้าหนุ่มนั่นเสี่ยวเอี้ยนกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่ครับ ท่านพี่เสี่ยวเอี้ยน เมื่อใดท่านจะมาถึงที่นี่กันนะ ข้าเฝ้ารอท่านมานานแล้ว ชวินเอ๋อคิดถึงท่านเหลือเกิน ก็จบตอนที่ เก้าสิบเจ็ด ไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ